อุ้ยสวยครับอุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยบ้าไปแล้ว
จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะในพบเกม Wild Bandito เกมนี้ไม่ของค่าย PG เพื่อนไป พกทุนมา 1,500 บาทเปิดเบาๆได้เบส30อาจารย์เลย สวยครับ ต่อครับ อุ้ยสวยว่ะ สวยจัดได้ต่ออีกอุ้ย สวย โอ้โหเปิดมาก็สวยจัด โคตรสุด ไปกันต่อ เอ้ย เข้าเฉย เวลาแตกของมันจริงๆ ไปอ่ะ โอ้โหไม่มาเลยวะ โอ้โหต่อครับจังหวะนี้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย สวยดิ สวยดิ สวยครับ สวยงาม สุด โอ้โห ไปกันต่อ อะไรวะ ขอแบบโปงปางได้ป่ะเพื่อน โอ้โห โอ้โห อะไรครับ สวยดีหน้านี้ โอ้โหสวยงาม โอ้โห อะไรวะ โหเพื่อนขออีกทีเถอะ เออสวยสุดท้ายส่งท้ายหน่อยสวยครับ สุดจัด สวยดิ อุ้ยหวานเจี๊ยบ เอ้ยต่อวะ โอ้โห ปิดจบสวยงามไปกันต่อ สุดจัด เบ็ด50เลยจังหวะเนี้ย อุ้ยสวยว่าไหลนอกโคตรสวย งาม สุดจัดอุ้ยหน้ามาสวย โอ้โหว่าไปแล้วโคตรสุด อุ้ยโคตรสุด โอ้โห สุดจัด โหไหลนอกโคตรสุด สวยดิ โอ้ยเข้าอีก เฮ้ย บ้าไปแล้ว โอ้โหไม่มาเลยวะ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย โอ้โหอุ้ยสวยอยู่โอ้โหแต่คูณน้อยจัด โอ้โห มาหน่อยดิเพื่อน เออยังสวย สวยดิ ต่อครับ สวยต่อดิ เออสุดจัด โอ้โห ไปกันต่อ แถมไหมเพื่อนแถมเหอะ เออสวย เอออุ้ย สุดจัดต่ออีกเปล่าเออเอาดิ เออไปดิ สุดอุ้ยเปิดอุ้ยปิดมาโคตรสวย โอ้โหปิดจบได้โคตรสวยงาม ไปกันต่อ โอ้โห สุดจัด เบ็ดร้อยเลยกำลังมา เอออุ้ยสวยครับอุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยบ้าไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไหลนอกโคตรสุด เฮ้ยเข้าด้วย อ้าว เออ เบ็ดร้อยนะเพื่อน สุดจัดดอกเมื่อกี้โอ้โห เต็มกราฟ โอ้โหแต่นี่อะไรนะไม่มาเลย โอ้โห โอ้โหอะไรครับเนี่ย มาหน่อยดิเพื่อน โอ้อะไรวะ แต่ไหลนอกสวยจริง เออ เออ เออคนมาดิ โอ้โหเสียดายจัด แต่ก็สวยงาม โอ้โหเพื่อนปิดจบให้สวยๆนะ โอ้โหอะไรวะ โอเควันนี้พอแค่นี้ดีกว่าวันนี้หวานเจี๊ยบแล้วใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า